จ้างคุณครูมาสอนที่บ้าน แต่ครูดันสวยและก็น่ารักแบบนี้ เป็นคุณจะทำยังไงล่ะครับ ก็เปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะเห็นน้องชายของจืดที่กำลังคุยกับพ่อถึงเรื่องการเรียนที่ทำคะแนนไม่ค่อยดีนัก แล้วก็สักพักเนี่ยจืดสุดหล่อที่กลับมาจากข้างนอก ก็ได้มานั่งฟังพ่อกับน้องชายคุยกัน ทางพ่อเนี่ยจึงช่วยเหลือน้องชายโดยการที่จ้างคุณครูมาสอนที่บ้าน พอวันถัดมาเนี่ยคุณครูก็มาที่บ้านเพื่อจะมาสอนหนังสือให้กับน้องชาย แต่ครูดันสวยเกินครับ เลยทำให้น้องชายของจืดเนี่ยแอบชอบคุณครูขึ้นมาทันทีครับ และพอคุยกันได้สักพักครูกับน้องชายเนี่ยก็ขึ้นไปที่ห้องเพื่อสอนหนังสือกันนะครับ ด้วยความสวยแล้วก็ความน่ารักของคุณครูเนี่ยก็ทำให้น้องชายยิ่งแอบชอบครูมากขึ้นครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็เหมือนจะเข้ากันได้ดีนะครับ คุณครูเนี่ยก็สอนหนังสือเนี่ยตั้งแต่เช้ายันดึก หลังจากนั้นน้องชายก็มาส่งคุณครูกลับบ้านนะครับ แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยจือสุดหล่อก็เปิดประตูเข้ามาทันที เมื่อหนุ่มจือเนี่ยได้เห็นครูก็แอบชอบเช่นกันครับ พอวันถัดมาเนี่ยคุณครูก็มาสอนหนังสือตามปกติ แต่วันนี้จืดก็เอาขนมและน้ำเข้ามาให้ เพื่อพยายามให้มีตัวตนในสายตาของคุณครูครับ และพอตกเย็นเนี่ยครูที่กำลังจะกลับบ้าน จืดสุดหล่อของเราเนี่ยก็ได้ชวนคุณครูกินข้าวนะครับ ซึ่งครูก็ตอบตกลงที่จะกินข้าวด้วย แต่เหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างหมดและต้องออกไปซื้อ ด้วยความที่เป็นพี่ชายที่แสนดีครับ จืดเลยให้น้องชายออกไปซื้อของ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่กับครูครับ พอน้องชายออกไปซื้อของได้สักพัก จืดที่มีความหิวอยู่แล้วครับ เลยชวนครูเนี่ยกินส้มตำในทันที ซึ่งครูเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับ แต่ด้วยความหิวแล้วก็ความพยายามเต็มความสามารถของจืด จึงทำให้จืดสุดหล่อของเราเนี่ยได้กินส้มตำกับคุณครูจนสำเร็จครับ จากนั้นเนี่ยน้องชายเนี่ยก็กลับมาจากซื้อของข้างนอกนะครับ ก็ได้เห็นว่าจืดเนี่ยกินข้าวอยู่คนเดียว แล้วบอกว่าครูเนี่ยกินอิ่มแล้ว แล้วก็ขึ้นไปรอสอนหนังสืออยู่บนห้อง หลังจากนั้นเนี่ยน้องชายก็ได้ขึ้นไปบนห้องนะครับ และคุณครูก็สอนหนังสือตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วก็ตัดมาอีกวันนะครับ ครูเนี่ยที่มานั่งรอน้องชายเพื่อจะสอนหนังสือ หนุ่มจืดก็เข้ามาแล้วก็คุยกันสักพัก ซึ่งจืดเนี่ยก็น่าจะรู้สึกหิว จึงชวนครูมากินส้มตำเหมือนเดิมอีกครั้ง ซึ่งระหว่างกินส้มตำอยู่นั้น น้องชายก็ดันมาเห็นพอดี และก็ได้เห็นเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็พอตกมาช่วงดึกนะครับ ครูเนี่ยก็กำลังสอนน้องชายตามปกติ ซึ่งน้องชายก็รู้สึกเซ็งๆ พอครูสอนได้สักพักก็ขอตัวไปห้องน้ำ แล้วก็ได้เห็นหนุ่มจืดกำลังยืนรอด้วยความหิว พอคุยทักทายกับครูได้สักพัก จืดก็ชวนครูกินส้มตำจนสำเร็จครับ หลังจากนั้นครูเนี่ยก็กลับมาสอนหนังสือน้องชายตามปกติเช่นเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อครูเนี่ยหายไปไหน ทางน้องชายก็รู้ได้ทันทีว่ากำลังไปกินส้มตำกับหนุ่มจืดสุดหล่ออยู่ ซึ่งน้องชายของเราเนี่ยก็จะแอบมองหนุ่มจืดแล้วก็คุณครูเนี่ยกินส้มตำอยู่เป็นประจำครับ